คนรวยอาจจะทำบุญแสนบาทเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่คนยากจน อาจจะทำบุญห้าบาทสิบบาทข้าวสักหม้อหนึ่งแกงสักหม้อหนึ่ง เป็นสิ่งที่เต็มอกเต็มใจเพราะหามาด้วยความบริสุทธิ์และหามาได้โดยยาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมากจะน้อยจึงบอกว่าเมื่อจิตเลื่อมใสและของทานนั้นบริสุทธิ์จิตใจบริสุทธิ์ ดังที่ท่านผู้เป็นประธานทายกพากล่าว บอกว่า เป็นของชอบธรรม ได้มาแล้วโดยธรรม น้อมบูชาพระรัตนตรัยน้อมถวายพระสงฆ์หมู่ใหญ่ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลนุ่งขาวห่มขาวทั้งหลาย นั่นแหละเป็นสิ่งที่ได้มาโดยชอบธรรมแม้จะน้อยคนละเล็กละน้อยบัณฑิตก็สั่งสมกระทำสิ่งเหล่านั้น เพื่อชนะโลกทั้งสอง โลกนี้ที่ได้มาด้วยความยากลำบาก ยังอุตส่าห์ชนะจิตใจตนเองเพื่อเตรียมไว้ในวันข้างหน้าคนงามความดีเรียกว่าชนะโลกทั้งสอง โลกธรรมฉาบไม่ติดโลกามิตรฉาบไม่เปื้อนได้มาไม่เพียงแต่ตัวเราคนเดียวยังมองเห็นประโยชน์เห็นคุณค่า เอาทรัพย์ที่เรามีอยู่มา ทำประโยชน์เพื่อป้องกันไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นในโลกอย่างวันนี้ ท่านทั้งหลาย ได้มากระทำอย่างนี้เป็นการช่วยให้คนดีมีโอกาสประพฤติคุณงามความดีปิดบังกระแสแห่งความชั่ว มันก็เลยไปไกล